สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria กันอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนั่นเองมา ตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบสี่นาทีแล้วนั่นเองนะครับมาเปิดคลิปกันด้วยอีเวนต์ All One Army นั่นแหละครับผมเยเคมาหลังจากที่เราเล่นแล้วก็แพ้มาหลายรอบจนตอนนี้แทบจะเป็นโปรไปแล้วนะ <laughs> ชิบหายเล่นอย่างพีคมาครับ ตอนนี้ Terraria เข้าสู่ patch ในสัดส่วนของ Journey End แล้วนั่นเองนะครับเยเคโคตรฟินนะผมสุดจริงสุดจริงมาเริ่มกันเลยครับมีอะไรใหม่บ้างมีอะไรใหม่ๆเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในส่วนของอาวุธกับบอสนั่นเองโคตรเยอะนะครับเยอะจริงครับผมใช่แต่ก็มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับวันนี้ว่าจะไม่อัดนะครับเออวันนี้ว่าจะไม่อัดแต่สุดท้ายแม่งก็อยู่ดีๆก็อยากอัดเฉยเลยโอเคมาครับเรายังคงยุ่งวุ่นวายอยู่กับอีเวนต์ในสัดส่วนของ All One Army นั่นเองเพราะว่าของเรายังได้จากมันไม่ครบนั่นเองนะครับมันไม่ครบนี่อยู่ที่เบ็ตตี้ตัวเดียวเลยนะครับผมคนอื่นนี่เขาได้ครบกันหมดแล้วนะมีแต่แม่งคนเดียวเลยใช่ช่วงแรกๆเราฆ่ามันไม่ค่อยได้มาครับอ่าโอเคสบายแล้วครับตอนนี้เบ็ตตี้ใกล้ตายแล้วมาดูดิเบ็ตตี้จะ drop อะไรนะครับโอเคผ่านแล้วครับผมเบ็ตตี้ตายเนาะเบ็ตตี้อยู่ไหนอะ เบ็ตตี้ drop อะไรอะเอาเบ็ตตี้หายไปไหนวะเหมือนจะไม่ได้อะไรจากเบ็ตตี้เบ็ตตี้ตายมั้งเนี่ยเนื้อหาในวันนี้ไม่มีอะไรนั่นเองนะครับมันจะอยู่ในสัดส่วนของการ enjoy ในการเปลี่ยนแปลงของ Journey End Patch นั่นเองนะครับใช่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะนี่คือ Final Update ก็คือการอัปเดตครั้งสุดท้ายของ Terraria นั่นเองนะครับผมอยากให้เป็นเรื่องโจ๊กจาก Relogic จริงๆเลยเพราะว่าอยากให้จบเลยอยากให้มีอัปเดตอีกนะครับผมแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็น่าเสียดายมากๆนี่เป็นอัปเดตครั้งสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับเยสเคเอาวะโคตรเจ๋งดูแอนิเมชันเหล่านี้ไม่คิดว่าจะได้เจอใน Terraria นั่นเองนะครับเนี่ยเวลาวิ่งผ่านจะมีหญ้าติดตีน เยสเคดูดิเห็ดเดินผ่านมีเห็ดติดตีนนะครับอย่างเจ๋งเยสเคแล้วดูแอนิเมชันการเดินของ Truffle แอนิเมชันการเดิน Truffle แม่งเดินใหม่เว้ยดูเดี๋ยวดูครับเนื้อหาในวันนี้ไม่มีอะไรนั่นเองนะครับใช่คือเปิดหัวมาด้วย Event All One Army เนื่องจากว่าเรายัง drop ของจากเบสซี่ไม่ครบนั่นเองนะครับที่เบสซี่กูขาดแค่สองอย่างนั่นก็คือ wing มันกับ trophy นั่นเองนะครับใช่ที่เหลือกู drop ครบหมดแล้วมันไม่ยอมเดินไว้สัตว์มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนั่นเองในการมาของ patch Journey End นั่นเองนะครับมีโหมด Journey End ใหม่มี Master Mode มานั่นเองนะครับแต่ตอนนี้แต่ที่เราจะไปสัมผัสกันเร็วๆนี้หลังจากที่จบในสัดส่วนของ World นี้แล้วเนี่ยก็คือเราจะไปเล่น Expert Mode กันก่อนนั่นเองนะครับเดินผ่าน banner banner ก็จะกระพือได้นั่นเองมันจะย้อยๆเหมือนฮัมส์นั่นเองนะครับใช่เหมือนฮัมส์เลยทีเดียวเยโดตามนี้ครับแล้วก็ไอที่ว้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ texture biome chest เยแค่สวยกว่าเดิมโคตรเยอะดูดิไอ้เชี่ยเดิมๆมันเป็นแบบเละๆมันไม่ค่อยสวยนะเออแล้วก็นี่ที่เห็นแปลกตามไปก็คือ door ของ Skyware นั่นเองนะครับเยเคโคตรเจ๋งแล้วนี่ เอ็น พี ซี เหี้ยอะไรเนี่ยมี เอ็น พี ซี ใหม่ด้วยเหรอหลายอย่างผมก็รู้หลายอย่างผมก็ไม่รู้นั่นเองนะครับเออไอ้เชี่ยมี เอ็น พี ซี อะไรมาใหม่เพิ่มมาเนี่ย เอ็น พี ซี หาอะไรวะเนี่ยขายอะไรอะเราอะเฮ้ยมีกุ้งด้วยเหรอเฮ้ยมีหูมี bunny ear ด้วย เขาเรียกว่ากึ่งกึ่ง enjoy กับ feeling การมาของ patch Journey End และก็เอ่อเคลียร์ในสัดส่วนของสิ่งที่ตกค้างหรือตกหล่นจาก All One Army ในครั้งที่แล้วนั่นเองเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะ fail ไม่สำเร็จเท่าไหร่ ไปเผอิญสำเร็จได้จากการที่เราไปเผอิญชนะในสัดส่วนของเบ็ตตี้มาได้นั่นเองนะครับใช่ และเมื่อกี้ก็คือชนะ All One Army Event แต่ว่าดูเหมือนจะกำจัดเบ็ตตี้ไม่ได้มั้งเออก็เลยแบบว่าไม่ได้ของจากเบ็ตตี้ด้วยมาโอเคตามนี้ครับมาอัปเดตของกันหน่อยของใหม่ล่าสุดโอเค ตอนนี้เรา drop ครบหมดแล้วนั่นเองนะครับใช่จะมีไม่สิ drop ครบหมดแล้วเว้ย drop ครบหมดแล้วจริงๆหมดแล้วเอ่อ Ariel Bane Sky Dragon Fury Bessie Wat เออแล้วก็ตบท้ายด้วย Flying Dragon นั่นเองเย็ดเคเมื่อวานเท่าที่ลองใช้งานดูมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะหมายถึงว่าตอนที่คลื่น wave มันหายไปมันจะไม่มีคลื่นแสงหายแบบนี้มันจะหายวาร์ปไปเลยนั่นเองนะครับใช่มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปเยอะมากๆนั่นโอ้โหโคตรใหญ่เลย <laughs> ชิบหายใหญ่จริงโอเคเมื่อกี้เราชนะมาเราได้มาในสัดส่วนของ Defender Medal มาอีกร้อยเหรียญนั่นเองนะครับตอนนี้กูมีเหรียญ Defender Medal ถึงเก้าร้อยห้าสิบห้าเหรียญตู้เยอะจนกูไม่แพ้มันอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับคือจับทางถูกแล้วคือชนะหมดเลยเยโดมาตามนี้ที่ว้าวๆเลยที่บ้านเราที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ texture ของ Biome Chest นั่นเองนะครับเนื้อหาในวันนี้แน่นอนเราจะ enjoy กับอะไรใหม่ๆและการเปลี่ยนแปลงใหม่ของ Terraria ใน Journey End นั่นเองนะครับเราไปเดินเล่นกันหน่อยดีกว่าตอนนี้มันยังไม่มีลมนะเนี่ยเอ้ยแต่ต้นไม้ขยับอยู่นี่ไงใบไม้ขยับละตอนนี้ยังไม่ได้ฟังจากหูเลยนะเออในสัดส่วนของ Soundtrack หรือ โอ เอส ที ใหม่ของ Winday นั่นเองนะครับมาครับวันนี้เราจะมา enjoy กันนั่นเองกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ของ Terraria นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ Floating Island กันหน่อยอ่ะสวัสดี มิสเตอร์ Witch ด็อกเตอร์คุงนี่มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยปกติจำได้ว่าถ้าเราจะซื้อไอเทมในสัดส่วนของไทกิ Armor มันต้องมี Pygmy Stuff อยู่ใน Inventory นี่แล้วก็ดู Texture Harpy เปลี่ยนแล้วนะครับเยเค Harpy มีนมด้วยนะครับโอ้โหมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย Harpy มีหนมนมด้วยนะครับกูเล่น Terraria มากูไม่เคยเห็นนม Harpy เจอนม Harpy เข้าไปไปไม่เป็นเลยนะครับเยเคหวัดดีครับผมมีเปลี่ยนพงเปลี่ยนเพลงนะครับนี่เพลง Floating Island ใหม่นะครับนี่นม Harpy นม Harpy มาครับเรามาอัปเดตในสัดส่วนของ All One Army กันหน่อยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ไอเทมทั้งหมดที่มีใน All One Army เรา drop ครบหมดแล้วนั่นเองเอาวงอาวุธไม่ว่าจะเป็นจาก Dark Mage หรือน้องโอเก้ที่ชื่อคล้ายเหมือนผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำหรือแม้กระทั่งเบสซี่นั่นเองเบสซี่ที่ขาดจากตัวมันนะขาดแค่ trophy กับ wing มันเท่านั้นเองนะครับซึ่ง wing มันก็โอเคแล้วนะเฮ้ย <laughs> เอ็น พี ซี ตัวนี้มันน่ารักว่ะไอ้สัสเฮ้ยอัปเดต Journey นี่ตัวละครนมเยอะขึ้นมาบานเลยนะเออแต่ Party Girl ไม่ค่อยมีนมว่ะแต่ตัวนี้มีนมใช่ไปดูที่ว่าโอ้โหอันนี้ Nurse มีนมอยู่แล้วนะครับกูจะวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับนม เอ็น พี ซี อย่างเดียวเลยแล้วเนี่ยแล้วก็มีอัปเดตใหม่ที่กูชอบเป็นการส่วนตัวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่กูชอบมากๆเลยอย่างหนึ่งก็คือท่าเดินด้วยท่าเดินของ เอ็น พี ซี Truffle แม่งโคตรเจ๋งเฮ้ยนี่แหละกบเหรอเหมือนตัวไวรัสไปยืนอยู่อันนี้ไวรัสโคโรนาแล้วป่ะเนี่ยและนี่ครับเยโดโอ้โห Laser Drill กูมีเสียงแล้วนะครับกูเคยบ่นไปทีว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีเสียง drill เฮ้ยมันมีเสียง drill แต่มันเป็นเสียงแบบเหมือนเสียง drill เลยเออไม่ใช่มันมันมันควรจะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของมันเองเพราะว่ามันเป็นมันเป็นไอเทม pickaxe ที่มี power ที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับแล้วมันก็มีเสียงแล้วโคตรฟินเยโดแล้วมันสั่นๆนะนะเออเจ๋งครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่อ่ะก็จะเป็นพวก texture อะไรพวกนี้เปลี่ยนเยอะอยู่ส่วนใหญ่ texture จะเปลี่ยนนั่นเองนะครับและที่ว้าวมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือนม เอ็น พี ซี นั่นเอง <laughs> ไอ้ โรคจิตชิบหายเดี๋ยวลองไป Ocean กันเลยดีกว่าคือมันมีเยอะกว่านี้มากกว่าที่เราเห็นมากมายเลยนะเออในการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ Journey End นั่นเองนะครับแต่ว่าเราก็เอามาให้ดูได้แค่บางส่วนเท่านั้นเองเออตามนี้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะสลายในสัดส่วนของ Defender Medal นั่นเองในสัดส่วนของการมา Journey End นั่นเองแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนั่นเองนะครับเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงเหมือนกันนะการที่การที่เราได้เห็นต้นไม้ใบหญ้าของ Terraria มันพลิ้วไหวได้ดูดิ เอเคโคตรดี feeling แม่งดีมากเลยว่ะไม่อยากให้เป็นอัปเดตสุดท้ายเลยอยากให้มีอีกอะอยากให้มีอีกจริงๆอยากให้การอัปเดตมีอีกถึงแม้อัปเดตน่าจะเสียตังค์กูก็ยอมจริงๆไอ้เชี่ยเกมนี้แม่งเจ๋งสัตว์เย้เคเสียงเพลงใหม่ว่ะเสียงเพลงใหม่ เราแวะมาในสัดส่วน Ocean ด้วยนั่นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดเขาจะเพิ่มมันนี่มาด้วยนะเย้เคดูท่าเดินมัมมี่ดิท่าเดินมัมมี่แม่งเปลี่ยนนะครับที่จริงมีของ Light Mummy ด้วยนะเออของ Light Mummy มันเป็นมัมมี่ที่อยู่ตรง Hallow Biome นั่นเองครับเพลงใหม่ แล้วตอนสู้กับ Duke Fishron จะมีธีม โอ เอส ที ของ Duke Fishron ใหม่ด้วยเออน่าโดนมากเลยแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะเออ ไปครับ แล้ว background แม่งจะเปลี่ยน background แม่งจะใหม่มากไปเจอมัมมี่ก็หน่อยดีกว่าเห็นแวบแรกคือว้าวมากเลยนะมัมมี่มันคือมัมมี่ยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนั่นเองนะครับใช่คือว้าวมากนี่เยเค Light Mummy ครับเนี่ยจะมีคริสตัลสีฟ้าสีม่วงสีชมพูติดอยู่ที่ตัวมันนั่นเองโคตรสวย ธรรมชาติกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแล้วก็มีบอสใหม่มาใช่มีบอสใหม่มามี Queen Slime นั่นเองนะครับใช่มี Queen Slime อ๋อนั่นไงหวัดดีครับผมอันนี้เป็น Semi Queen Slime นะเยเคดู Light Mummy ดิท่าเดินใหม่สองสิ่งตอนนี้ที่อัปเดตท่าเดินใหม่นี้คือว้าวมากเลยก็คือ เอ็น พี ซี Truffle กับ Light Mummy นะครับต้องหา Gelatin Crystal ใช่ถ้าเกิดจะ summon Queen Slime นะเท่าที่อ่านในสัดส่วนของวิกิพีเดียมานะครับเออเนี่ยอัปเดตของนั่นเองนะครับจะมีอ่า Flying Dragon อ่าโอเคประมาณนี้แล้วก็มีนี่ครับ ใช้งานดีอยู่นะเออแล้วก็จะมีนี่เยเคก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็ได้แมสมานั่นเองโอเคเนี่ยครับครบแล้วใช่ละสายตาจาก biome chest ไม่ได้จริงๆแล้วแม่งสวยมากเลยว่ะใช่คือ jungle chest นี่แม่งสวยสุดแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย jungle chest แม่งสวยสุดเลยตอนนี้แม่งสวยจริงเออด้วยความเป็นคริสตัลของมันมีบอสใหม่มาเพิ่มสองตัวนั่นเองนะครับถ้ากูดูไม่ผิดนะมีบอสใหม่เพิ่มสองตัวก็คือ Queen Slime กับ Empress of Light ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ Empress of Light อีกหนึ่งบอสนั่นเองซึ่งสองบอสนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นบอสประจำในสัดส่วนของเฮ้ยใครโดนยิงวะอ๋อโอเค Witch Doctor <laughs> ยืนอยู่ในบ้านก็มี damage สองบอสมาใหม่ของ Journey End นี้จะเป็นบอสที่ประจำอยู่ที่ Halo Biome นั่นเองนะครับเยสเคไอ้เชี่ยเถาวัลย์ขยับ โคตรว้าวดูดิไอ้เหี้ยเถาวัลย์ขยับเดินไปเดินผ่านเถาวัลย์เถาวัลย์ขยับไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งกูไม่คิดว่ากูจะได้เห็นแอนิเมชันที่พลิ้วไหวมากกว่าเดิมใน Terraria เพราะว่ากูเล่นมากูก็คงแบบว่าเอ้ยมันก็คงแข็งแบบแบบนี้ตลอดแต่ถามว่าแข็งและแย่ไหมก็ไม่นะครับถึงแม้มันจะไม่ขยับได้แบบก่อนนั้นที่เราเล่นมาก็ยังสนุกเหมือนเดิมสำหรับ Terraria เอ้าชิบหายกูทำโยโย่หล่นบันเทิงแล้ว เอานี่ไงโยโย่กูอยู่นี่ Aerial Bane ใช้ดีมากๆเลยนะครับมาเราแวะมา jungle กันหน่อยมันจะอยู่ในสัดส่วนของการที่ว้าวกับอะไรใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นั่นเองไหนๆก็มาแล้วตีแม่งแล้วนี่ไงเพลงใหม่ เยโดอ๋อมาครับเยเคมีหลอดเลือดโอ้โหหลอดเลือดมันไม่ได้มีเฉพาะในสัดส่วนของบอสใหญ่เดียวนะ mini boss ก็มีอย่างพวกออกเล่เอ่อเบตตี้ และก็ Dark Mage นั่นเองนะครับ พวกนั้นก็มีแวะมาเล่นกันหน่อย วันนี้ว่าจะไม่อัดแล้วนะ เออกะเล่นเฉยๆอะไรเงี้ย แล้วค่อยไปอัดพรุ่งนี้ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนั่นเอง ตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบสองแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวประมาณห้าทุ่มกว่าๆเราก็ไปละ แวะ enjoy กันนิดนึง หวังว่าวันนี้จะได้ฟัง soundtrack ในสัดส่วนของ Winday นั่นเองครับ แต่เพลงตอนกลางก็เพราะนะ เออ Night Town แม่งเพราะมาก มีความรู้สึกว่าเหมือน Mana Star มันจะ drop ยากกันเนาะ กูลืมไปกูไม่ได้เล่นสาย range เก็บ damage นี่หว่า เยโดเอาวะ เฮ้ย mana ไม่ค่อยมีเลยวะ จริงๆ mana แม่งไม่มีเลยนะมีความรู้สึกว่า Rainbow Slime จะเกิดเยอะกว่าปกตินะ ใช่ไม่เคยเจอ Rainbow Slime เยอะขนาดนี้มาก่อนนั่นเองนะครับ อัปเดตใหม่เยอะมากๆ แต่คือเราจะเอาในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะจับต้องง่ายในการเปลี่ยนแปลงจากเดิมจนมาถึง Journey End นั่นเองนะครับ มีดาบใหม่ มีอาวุธใหม่ โอ้โห คือเยอะ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ ใช่คืออัปเดต Terraria ทีเนี่ยแม่งของโคตรเยอะ ผมว่าเนื้อหาวันนี้ชิลๆครับ enjoy กับการเปลี่ยนแปลงและการมาของ Journey End Patch นั่นเอง โอเคมาครับ ได้เวลาแล้วครับ สลายในสัดส่วนของ Defender Medal นั่นเอง โอเค เดี๋ยวกูเก็บตังค์ก่อน ไอ้เหี้ยประตู Skyware แม่งสวยจริงว่ะ แต่ยังไงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาล้มแชมป์ในสัดส่วนของ Martian Door ได้นั่นเองนะครับ นี่ไงเพลงใหม่มาแล้วครับ Plasma Lamp เพลงใหม่ตอนกลางคืนโคตรเท่เลย แยโด ไดยาด เฮ้ย ไดยาดมีผงฟูขายด้วยแบบว่า Blue Flower Seed แจลู Potted Halo ได้เวลาสลายในสัดส่วนของ Defender Medal แล้วมาสวัสดีทาวเวิร์นคลิปคุง แฮปปี้ เฮ้ย กดผิดอีกแล้วขอโทษ เอาละได้เวลาซื้อชุดเกราะกันแล้วนะครับ ชุดเกราะในฝันของเรานั่นเองมาลุยโลนครับผม ที่จริง Red Riding ก็น่าซื้อนะ เออ Red Riding แม่งน่าซื้ออยู่ สลายเหรียญครับ ชุดเกราะชุดหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเขาจะรวมมาให้เซตไว้บอกนั่นเองนะครับ ว่าชุดหนึ่งเนี่ยในการแบบจะปลดล็อกมาต้องใช้เหรียญเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออเซตหนึ่งเนี่ยมันจะใช้เหรียญ Defender Medal อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เหรียญนั่นเอง โอเค เราจะเหมามาเลยนะครับ เรียบร้อยมา โอเคตามนี้ อีกอันนึง ตอนแรกว่าจะซื้อในสัดส่วนของ Valhalla Knight Armor อย่างเดียวมาเป็นคลุมนะครับ แต่ว่ามอง Red Riding Armor ไปแล้วมันแบบว่าอยากจะโดนว่ะ เออ มาสักหน่อยแล้วกันมาครับ เพราะยังไงเราก็ฟาร์มเหรียญมาเยอะพอสมควรนะครับ การที่กูได้เกือบพันเหรียญเนี่ยแสดงว่ากูสู้ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม เอาละเรียบร้อยครับ เราสลายในสัดส่วนของ Defender Medal ไประดับหนึ่งนั่นเองนะครับ เฮ้ย Glowing Mushroom Biome มันไม่ค่อยมืดแล้วว่ะ เออ ก็ดีนะ แต่ก็ทำให้คิดถึงความเรืองแสงของมัน อาจจะเป็นเพราะตอนเช้าด้วยมั้ง เออ ตอนเช้ามันก็ไม่ค่อยมืด เออ ก็ดีนะ ไอ้เชี่ย ก่อนหน้านี้แม่งไม่ว่าจะเช้าหรือมืดแม่งมืดหมดเลย เออ มันค่อนข้างทำให้เราปวดตานิดนึง ใช่ แต่ก็พอรับได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเคมาครับ เราได้มาแล้วในสัดส่วนของ Valhalla Knight Armor นั่นเอง เราจะเอามาใส่เป็นคลุมนั่นเอง ไม่ได้เอามาใส่ในสัดส่วนของอยากได้ศักยภาพของมันนั่นเองนะครับ และก็มีโอกาสมือลั่นไปได้มาอีกหนึ่ง Armor นั่นเอง อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ โอเคมา เราจะใส่มาดู เย้โดได้อยู่อ่ะ โอเค มาครับ เฮ้ย ชุดนี้ก็เจ๋งดีนะ เยเก้ดูดิ ตรงปลายๆแม่งขยับด้วย เฮ้ย กูชอบอันนี้ว่ามันคืออะไร มันคือดอกไม้ในน้ำเหรอ กูนึกว่าโคโรนาไวรัสที่อยู่บนใบบัว ตอนแรกกูเห็นเป็นกบยืนอยู่ในใบบัวเว้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ ก่อนหน้านี้ตอนเรามายืนอยู่ตรงนี้น้ำมันจะเป็นสีชมพูนะ เออ มันเป็นน้ำของฮาโล ตอนนี้มันกลายเป็นสีฟ้าปกติไปแล้ว เฮ้ย สวัสดีครับ ได้เวลาปลดประจำการในสัดส่วนของ Martian Uniform แล้ว เออ เฮ้ย อะไรวะ ตกใจหมด เห็ดขยับได้ว่ะ เยสเค กูว้าวมากเลย ดูเวลาเดินนะเห็ดติดตีนนะครับอื้อหือแทบจะดึงออกจากตีนไม่ทันเลยนะครับ ก็สวยดีนะ แต่น่าเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเฉยๆมาครับ นี่แหละชุดเกราะที่เราเฝ้ารอ เย้เกอย่างเท่สุดโคตรเท่จริงต้องเท่มากอะหลังจากนี้ Valhalla Knight Armor จะเป็นคลุมของเราอีกยาวนานเลยนั่นเองนะครับ ใช่ตามนี้ โอเค เรียบร้อยครับ เราเรียงแล้ว อ่าโอเค น่าจะตามนี้ เอาละอาวุธที่เรา drop มาจาก All One Army ที่น่าใช้ก็มีไม่กี่อย่างนะ มันก็จะเป็นของเบ็ตตี้แหละที่ drop มาจะน่าใช้หมดเลยนะ แต่ว่าอาวุธที่เรา drop มาแล้วเรารู้สึกว้าวและรู้สึกน่าใช้นะมีแค่สี่ชิ้นนี้ทั้งๆที่มันมีเยอะกว่านี้นั่นเองนะครับใช่แล้วก็อันนี้นั่นเองซึ่งเราจะเอาอันนี้ไปใช้นั่นเองนะครับจะเป็นหนึ่งในไอเทมที่เราเอาไปใช้งานมาแทนในสัดส่วนของ Terra Blade นั่นเองนะครับใช่เห็นมันมีดาบใหม่มาด้วยนะเออแต่ว่าเหมือนจะต้องกำจัด Moon Lord ก่อนองค์ประกอบถึงจะเพียงพอต่อการทำมันนั่นเองโคตรโหดเป็นการรวมของ Ultimate Sword เลยนะเว้ยเออ Ultimate Melee Attack เลยทีเดียวเยสเคน่าใช้มากๆแล้วก็มีปืนใหม่ด้วยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคู่แข่งของ Vortex Beater เยสเคกูไม่คิดว่า Vortex Beater จะมีคู่แข่งนะเว้ยเพราะว่า Vortex Beater แม่งคือสุดยอด Ranged Damage ของกูแล้วสุดท้ายไปเจออันนี้เข้าไปแม่งแบบต้องเอามาเทียบกันจริงๆเอาแม่งใครจะเหนือกว่าใครนั่นเองครับอาวุธใหม่คือแม่งว้าวมากถึงแม้จะไม่ได้เยอะอะไรมากเฮ้ยแล้วก็มีโบใหม่ด้วยโบใหม่จากบอสของ Empress of Light นั่นเองเยเคชุดใหม่โคตรเท่เลยเฮ้ยหนวดแม่งเจ๋งว่ะคือถ้ากูขี่ ยู เอฟ โอ แล้วมันจะโกนหนวดทิ้งหรืออะไรวะอ๋อไม่ใช่นี่หว่าอ๋อโอเคมันซ่อนหนวดตกใจหมดนึกว่าหนวดหดได้ด้วยนะครับเยเคมีหนวดด้วยครับนี่โอเคอันนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับมันเป็น stat ในส่วนของ Nasty นั่นเองย้ำกันอีกทีนะครับเนื้อหาวันนี้ไม่มีอะไรมันคือการ enjoy ก็ซึมซับบรรยากาศใหม่ๆจากการที่ Terraria เนี่ยเข้าสู่ patch Journey End นั่นเอง Final Update จากทาง Relogic นั่นเองนะครับเยเคไอชิกูชอบ Light Mummy ชิบหายเลย Light Mummy ที่มันมีคริสตัลติดอยู่บนหัวมันอะมิสเตอร์เจลาตินคุงนะครับ <laughs> หรือดีไม่ดีหลังจากนี้ครั้งหน้าอาจจะเป็นการตีบอสที่ตกหล่นจากการที่มันเพิ่งมาใน Journey End Patch นั่นเองนะครับดีไม่ดีครั้งหน้าอาจเราอาจจะตีในสัดส่วนของ Queen Slime ก็ได้เออแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Empress of Light บอทมูใน Journey End นะครับเยสเคกูมีความรู้สึกว่าอะไรใหม่ๆเฮ้ยมีกระต่ายกระหายเลือดโอ้โหคลานมาอย่างคาวาอี้คุงเลยนะครับตอนนี้ห้าทุ่มเจ็ดนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแล้วเออโอเคมาตามนี้คือตอนนี้กู hype กับอาวุธที่ drop มาจากเบสซี่ Event All One Army เชี่ยเลยนะครับเยสเคอันนี้โคตรชอบถึงแม้ลูกดอกธรรมตอนช่วงแรกๆมันจะธรรมดาไปหน่อยแต่ว่าไอ้ชี่ดูดิแม่งโคตรเจ๋งแม่งยิงลวงพอสมควรนี่ขนาดยังไม่ได้ดื่มยาในสัดส่วนของเพิ่มความเร็วในการโจมตีกับเพิ่ม damage นะแม่งเจ๋งอยู่ครับเฮ้ยแม่งดีเลยนะเนี่ยไอ้เชี่ยกูเอามาแทน Terra Blade ก่อนดีกว่ามั้งใช่ใช้ Terra Blade นานละเปลี่ยนมั่งเดี๋ยว Terra Blade เหนื่อยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงอยากหาอะไรใหม่ๆเล่นมึงก็ยอมรับมาพยายามหาเหตุผลให้แม่งดูดีทั้งที่แม่งก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยนะมาเดี๋ยวเรามาสลายเงินให้กับการอัปเกรดสัดส่วนของ Flying Dragon กันหน่อยแล้วกันนะครับหนึ่งในอาวุธที่ drop มาจากเบสซี่คุงนั่นเองเยเคดูเหมือนมันจะเปลี่ยนใหม่ปะวะรอบล่าสุดขอแค่เพียงเรากันชนะคือคริสตัลไม่แตกยังไงเบสซี่ก็ drop ของให้แต่เมื่อกี้เหมือนเบสซี่มันไม่ตายแล้วเราคุ้มกันเสร็จมันมันหนีไปเลยว่ะเออไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะถ้ากูจำไม่ผิดจะเป็น Legendary นะที่สูงที่สุดเออมาดูกัน Legendary จะออกไหมอ่ะนี่ไงมาแล้ว Legendary ครับเฮ้ย damage แม่งถูถูไถๆได้เลยเนี่ยมาครับ Harpy เยอะไปไหมเนี่ยโอ้โหเหี้ยนม Harpy เยเคไม่อยากเชื่อเหมือนกันเล่น Terraria มาไม่คิดว่าจะได้เจอนม Harpy นะ ไอ้เหี้ยโรคจิตชิบหายเย้เคเจ๋งว่ะกูชอบตรงที่มันตีทะลุบล็อกเฮ้ยหวัดดีมิสเตอร์ไวเวิร์นคุงเฮ้ยไปไหนอะเราเข้า Journey's End แล้ว wyvern แม่งแพงกว่าเดิมเยอะเลยว่ะการเงินดีนะเราอะ Re-Logic เพิ่มเงินเดือนให้ wyvern ด้วยว่ะเพิ่มเงินเดือนให้ wyvern แล้วก็มาจ่ายให้กูมันจะเป็นแมลงสี rainbow เว้ยถ้าเราตีมันอะเดี๋ยวบอสแม่งจะเกิดเลยอะโอเคน่าจะตามนี้โอ้โหการเงินดีจริงๆสุดยอดไปเลยเฮ้ยอะไรอะเอ้าได้ Hallowed เฮ้ย Hallowed Key เปลี่ยนด้วยเหรอเย้เค texture แม่งเปลี่ยนหมดเลย texture ที่เป็น texture ที่เป็น key biome เปลี่ยนด้วยเหรอกูก็นึกว่าเปลี่ยนแค่ chest ดูดิเยเคเราได้ Hallowed Key biome มานะครับหลังจากนี้เราอาจจะคิดถึง feeling เก่าๆจาก Terraria ก่อนที่เป็น Journey's End เหมือนกันนั่นเองครับแต่ว่างานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองเยเคมาครับและก็แน่นอนนะครับครั้งหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือมันจะเป็นการเปิดคลิปโดยการที่เราจะตีกับเบสซี่เปิดคลิปนั่นเองเพราะว่าเรายัง drop ของจากมันไม่ครบซึ่งวันนี้กูก็ไม่มี feeling ฟาร์มแล้วนั่นเองนะครับกูก็จะไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปนอนแล้วแสบตาชิบหายถือว่าวันนี้เราก็ปลดล็อกของไปพอสมควรนั่นเองนะครับได้มาซึมซับบรรยากาศใหม่ๆจากการที่ Terraria เข้าสู่ patch Journey's End นั่นเองเอาละครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วประมาณนี้คืออยู่ดีๆอยากอัดไงมันเข้าสู่ patch Journey's End แล้วก็แวะมาอัปเดตกันสักหน่อยนั่นเองนะครับใช่อ่าโอเคก่อนเราไปวันนี้ประจำวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนั่นเองนะครับตอนนี้ห้าทุ่มสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวกูเล่นอีกสักประมาณสักห้าทุ่มสามสิบนาทีกูไปแล้วลากันไปด้วยนมฮาปี้นะ <laughs> ไม่คิดเหมือนกันจะได้เจอนมฮาปี้ <laughs> เย้เคมาครับอัปเดตนอกจากเพิ่มเงินเดือนให้ไวเวิร์นและยังเพิ่มนมให้ฮาปี้อีกด้วยนะครับเย้เคฮาปี้มีความสุขขึ้นเยอะเลยนะครับเยโดอ่าโอเคตามนี้ไปแล้วครับเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับผมแยกย้ายครับ